ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 8 ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทนนะครับ 187,200 บาทนะครับ กับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ฝากครบ 2 ปีมีโอกาสนะครับที่คุณจะได้ลุ้นรางวัลใหญ่ถึง 30 ล้านบาทในทุกๆงวดเลยนะครับฝากครั้งเดียวปุ๊บแล้วก็ลุ้นไปเลยตลอด 2 ปี นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับรายละเอียดแคมเปญสลากออมสินพิเศษ 2 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับอายุสลาก 2 ปี สิทธิ์การถูกรางวัลถึง 24 ครั้งด้วยกันนะครับ หน่วยละ 100 บาท ฝากครบ 2 ปีรับดอกเบี้ย 0.9 บาทต่อหน่วยหรือร้อยละ 0.45 ต่อปีอัตรากรณีผิดเงื่อนไขการรับฝากนะครับ 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย 2 ฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ฝากขั้นต่ำนะครับ100 บาทหรือ 1 หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ 2 ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ 30 ธันวาคมนะครับและเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจัดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัล ควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้น ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ 3. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน 3 คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ เนื่องจากเงินรางวัลมีการปรับนะของเลขท้าย 4 ตัวจากของเดิม 700 บาทเหลือนะครับ 600 บาท รางวัลที่5นะครับมี 15 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 4 มี 10 รางวัลรางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 3 มี 5 รางวัลรางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 มี 1 รางวัลรางวัลละ 1 ล้านบาท และรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาทมี 1 รางวัลนะครับโดยกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็แค่ให้ตัวเลขตรงกันก็ถูกรางวัลแล้วนะครับ ดอกเบี้ยครบอายุระยะเวลาการฝากครบ 2 ปีนะครับรับดอกเบี้ย 0.9 บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปี 0.45% ถอนคืนได้รับ100บาท90สตางค์การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ2ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่1ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดสดนะครับสื่อออนไลน์ตั้งแต่ 10 นาฬิกา 10 โมงครึ่งถึง 11 นาฬิกา 10 นาทีนั่นเองซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีซื้อ8ล้านบาทจะได้รับ 80,000 หน่วยนะครับ 80,000 หน่วยนั้นจะถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย4ตัวเลขละ600บาทจำนวน8หมายเลขด้วยกัน600คูณ8ก็ 4,800 บาท 4,800 บาทคูณ24ก็ 115,200 บาทรับไปเลยนะครับอันนี้คือ รางวัลที่ถูกนะเป็นรางวัลการันตี ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท90สตางค์นะครับคูณ 80,000 หน่วยก็เท่ากับ 8,720,000 บาทนะครับการันตีถูกรางวัลทุกงวด 4,800 บาทคูณ24 งวดก็ 115,200 บาท 8,072,000 บาทบวก 115,200 บาทเป็น 8,187,200 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์สลากออมสินพิเศษ2ปีเดี๋ยวมากันใหม่นะครับเดี๋ยวจะสลับมากับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับกับสลากธกส.นะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสามารถที่จะมาดูกันได้นะครับผมจะเอามาให้ดูนะว่าที่ถูกรางวัล 100% มันมาจากไหนถูกเลขอะไรบ้างนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ